มารจันทราฟิล์ม แต่ใช้โปรแกรมอัด ให้เสียงภาษาไทยโดย ปากของกูนี่แหละ
สวัสดีฮะ <laughs> วันนี้เรามาอยู่ที่ดังที่สุด ในชื่อโจ ได้ข่าวว่าแถวนี้วิ่งพันลี้เหรอ มาจีบสาววิ่งพันลี้อะ <laughs> มันต้องมีอะไรแบบ
ได้ข่าวว่าอืม
<laughs>
ถึงเวลาแล้วที่เราจะ
เห็น เห็นแล้วมัน เฮ้ยตาย
เฮ้ยมันอยากลงไปปั่นมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวว่าเอาไงดีอะลงกันไปเลยดีกว่าไหม
เธอจะเอาหรือยังอ่ะ
เฮ้ย
จะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอุ้ยตื่นเต้นอุ้ยตื่นเต้น
เธอเปิดก่อนได้ไหม ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
วิ่งพันลี้
ต้องโดนตีนแน่เลยอ่ะ
วิ่งพันลี้เหรอ เบลล่าวิ่งพันลี้ <laughs> มึง มึงกระเด็นไปก่อนพันลี้ ปัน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  มันมัน กูลาละกูไม่อยู่แล้ว
ฮะ
พันลี้เหรอ
ลาแล้วลาแล้ว
เดี๋ยว จุดจบ
ตอนนี้วิ่งออกมาก่อนเธอเธอตายแล้วเหรอ
จุดจบ หนีก่อน จุดจบของความเกรียนครับ จุดจบของความเกรียนเหรอมัน มันจะตามมาไหม
ดีนะที่เราไม่ตายอ่ะเฮ้ยมันมีคนตามมาด้วยอ่ะตามเธอมาเป็นสิบเลยอ่ะเนฟ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเกรงใจกระบี่เลือดกูหน่อย เกรงใจ โอ้ยยอมเลยยอมเลย พันลี
พันลี เธอได้วิ่งพันลีก่อนแน่อะ
กูได้แล้ววิ่งพันลี้ โอ้โห
ได้แล้วได้แล้ว
นิดหน่อยก็ไม่ได้โอ้แกล้งหน่อยก็ไม่ได้
ยอมรับเลยว่าได้แล้ว
เบลล่า ไม่เป็นไรเรากันที่เดิมได้ เบลโอ้
ต้องมาทำเสียงหล่ออะไรทั้งนั้น
ทำไมมันไปอยู่บนนั้นอ่ะ เออ
ทำไมเสียงของเธอไม่ชัดเลยอะ
เขาบอกว่าไอ้ฉันปาพิษลงพื้นข้างบนก็จะโดนด้วย หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เราต้องปาจากข้างบนสิ เบลล่า เธอว่าเอาไงต่อ
เธออยู่ตรงไหนเนี่ย ฉันไม่เห็นเลย
นี่ ฉันอยู่ตรงวิ่งพันลี้ วิ่งพันลี้เหรอมึง
ฉัน ฉันอยู่ตรง ฉันกำลังมา เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งพันลี้ วิ่งพันลี้ มาวะ
เอาอีก
อีกดอกไหมเดี๋ยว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 
เกียร์น่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นกูยังไม่ได้ตีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ไม่ไม่แค่มาย่องดูผมผมไม่รู้ผม
โอ้โห ยังไม่ยอม
I am sorry เอาชิบหายแล้วหัวแดงแน่
เฮ้ย sorry
เฮ้ย
อุ้ย
ชิบหายหัวแดงกูไม่อยากหัวแดง
รีบหนีเร็ว
เจ็ดเค ช่วยกัน
วิ่งวิ่ง
พี่เคสองพันนัดนัดขอทานขอทานด่วนเร็ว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 มันจะตามแล้วหรือเปล่า
มานี่มานี่เร็ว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 
เอ้ยทางไหน
ขอทานใช่ไหมโอ้ย
ขอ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 ก่อนเลย
ก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยดู
ตื่นเต้นว่ะเดี๋ยว
ไม่เอาเอ้ยตื่นใครตื่นเต้นน่ะ
ขึ้นได้
พี่เคสองพันตื่นเต้นกว่าเอ้ย
นะตื่น
เบลล่ารีบขอทานฉันมาเออเร็วเร็วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเงินเนี่ย
นัด ตอนนี้นัดตื่นเต้นแทนเนี่ยเร็ว
เออโอ้ยมันจะบ้ามันจะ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 เออ รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยเบลล่า
เออ
มันเป็นอะไรที่เยี่ยม
พีเคเท่าไหร่แล้ว
เออพันเจ็ดเออ
โอเค
เออ
เฮ้ยมันลดได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เข้า ใช่มันมันลดสี่ร้อยอ่ะเฮ้ยสามร้อยสามร้อยแปดสิบ
อ๋อกด skill ไม่มีช่องโหว่นะ มันลด
อืม
ขนาดนี้เหรอ
ใช่ขนาดนี้เลย เอา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่นัดขอไปเมื่อกี้มันเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้มัน ไอ้นี่ปะ
ไม่รู้ ฉันว่า
สิบตำลึงว่าหรือ
เราไปต่อก่อนไหม เอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวถามก่อนเท่าไหร่กี่ตำลึง
อะไรสิบตำลึงเฮ้ยลุยก่อนจังหวะนี้ใช่
รู้ จริงเหรอ
ลุยก่อน
เธอยังจะมา
ไม่เข็ดกูไม่เข็ด
อ๋อไม่เข็ดจริงๆอ่ะ
กูกินไปส่งชื่อมึง พันลี พันลีเหรอ
พันลี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูยังไม่ทันทำอะไรเลยเอ้ย
พันลี อุ้ย เดี๋ยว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  ใจเย็น
no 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 no
โอ้ย
เออพี่
แม่งเป็นถัง
พี่พี่ sorry นะโอเคน้องน้องอะไรนะน้องอากิโนะ
แม่งเป็นถัง
I am sorry จักรจี้หัวใจเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นพี่
I am sorry
เฮ้ย I am sorry เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 พิมพ์ให้ I am sorry
I am sorry I am ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
จักรจี้ จักรจี้หัวใจ
ไอ้เหี้ยไอ้ I am sorry ไอ้เหี้ยมึงแก้ว มึงแก้วกับกูนักหนาวะมึงเอาเอาเอาตีผิด
เอาแล้วไปตีมอนทำไม ไปตีมอน
เออ ไม่
เฉย
I am sorry เออ เออเออดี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 ใจเย็นใจเย็นแหม
โอเคหรือยัง
นิดหน่อยเออนิดนิดหน่อยหน่อยเราคุยกันได้ใช่ป่ะน้องน้องอะไรนะ
โอ้โห
อากิโนะ นิดนิดหน่อยหน่อย
อากิโนะ นี่จะไปยุ่งกับเขาอีกโอ้โห
เปล่าไม่ได้ยุ่งเลยอากิโนะ I am sorry เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอากิโนะจะโดนเฮ้ยมันเลงอากิโนะโอ้ยไอ้ค่ายกลดอกท้อ มันจะตีอากิโนะ
พันลี้เหรอ
เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะจะลองเข้าไปอยู่ใกล้ๆ
ไม่ต้องเอาพันลี้ก่อนตอนเนี้ยพันลี้
โอ้โห
เขาบอกว่าทุบคนต่อหน้าพันลี้
ไปเกลียนเขา
เฮ้ยจริงๆนะเขาบอกว่าทุบคน ทุบคนเนี่ยมันจะได้ค่าความสนิทสนมกว่าเพราะฉะนั้นเรามาทุบคนต่อ พันลี้ พันลี้เหรอ ลี้รอบสอง
โอ้โห
มาเกียร์มาเฮ้ยมันตามมาปะวะไม่ตามแล้ว
เร็วๆเกียร์มาเร็วๆ
โอ้แม่งมันขโยงอะ โอ้ my god
เร็ว
เอ้ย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 พี่พี่พี่ sorry โอเคน้องอะไรนะน้องมิ้งเมืองเมืองหลานนู่นแบะแบะไปก่อนเออ ต้นไม้ ต้นไม้ขยับได้
ๆโอ้ยต้นไม้แม่งตี
เฮ้ยมันมีอะไรอยู่ในพุ่มไม้
เมื่อกี้ต้นไม้แม่งตี
เราแอบไปพุ่มไม้เนี่ยเนียนที่สุด ไอ้หาตูไม่เจอ หาตูไม่เจอ
อ๋อหา
วิ่งผ่านวิ่งผ่าน
หาไม่เจอ
วิ่งผ่านเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ มึงรู้ไหมคุณเห็นแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามีเอ้ยเดี๋ยวเรามีกระบี่เลื่อนเหมือนกันเราคุยกันได้ นะเราคุยกันได้
เรา เราคุยกันได้แล้ว
อะไรเอ้ยเราคุยกันได้
จะคุย
เออ อะไรวะเนี่ย เราคุยกันได้
อะไรวะเดี๋ยวก่อน เออเราว่าเราเปลี่ยนจากไอ้นี่มาฆ่าไอ้ต้นไม้ดีไหม
เบลล่า เบลล่ามาช่วยก่อน เบลล่ารู้อะไรไหม นอนเดียว
เธออยู่ตรงไหนเนี่ยฉันไม่เห็นเธอเลยอะ
นี่ไง
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ
บี ไอ อาร์ ดี
เธอวิ่งนอนตาย
ยินดี อย่าอย่าซ้อมฉันนะ บี ไอ อาร์ ดี I am sorry you know you know ไม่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 
I am sorry
you know you know เดี๋ยว เอ้ยเอ้ยฟังฉันก่อน
แม่งเจอเตะบูตึก
ไม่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 ฟังฉันก่อนเอ้ยเอ้ยเราคุยกันได้เออ
ของยัง
เราเราคุยกันได้
จัดการมันเลย
เราคุยกันได
ถ้ามัน้ตีเธอมาแล้วเธอก็ต้องตีมันสิ
กูไม่อยู่แม่งแม่งแถวนี้แม่งเถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้เอ้ยมึงจะตามมาอีกเหรอโอ้โห พ่อ
ตามมาอันติ
โอเคนี่คลิปนี้จะแสดงให้ดูว่า ถ้าเกลียดมันจะจุดจุดจบมันจะเป็นอย่างนี้ กลับเมืองดีกว่า
จะจบ
กลับพัน
จะจบจะเป็นอย่างนี้
กลับพันโคมบ้านเกิดดีกว่า แล้วก็เบล
โอเคจ้า
เบลล่ามาเจอที่พันโคม
เอ้ยเดี๋ยวก่อน เราจะลงไอ้นี่กันอยู่ไม่ใช่หรอ
เอาเวรกลับ ไม่ทันแล้วเบลล่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอวาร์ปใหม่ โอเคครับบ๊ายบายมาเกียนให้ดู
<laughs>